504 8000
ปอนครับ
ครับเส้นทางการจราจร Easy Way ชั่วโมงนี้นครอินทร์ทั้งสองด้านรถยังเคลื่อนตัวได้ดีรัตนทิเบศฝั่งขาออกตลอดเส้นทางคล่องตัวครับพี่ตั้ม
ขอบคุณครับ4 โมงเย็นเป็นเรื่องครับ
สี่โมงเย็นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องโดยให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
คุณณทัยรัตน์สวัสดีครับน้องต้น
พี่ตั้มสวัสดีค่ะ
ให้อภัยเท่ากับซ่อมแซมสมอง
ใช่ เอาจริงๆอ่ะให้คำว่าให้อภัยเนี่ย
อืม ครับ
หรือว่าการปล่อยวางหรือว่าการช่างมัน
อืม อืม
นะ อะไรแบบเนี้ยมันก็มีคำนิยามว่ามันเท่ากับอะไรอะไรมาหลายๆอย่างนะพี่เท่ากับการให้ทานเท่ากับการทำบุญเท่ากับให้ตัวเอง
ครับ อืม อืม อือฮึ
เจอแต่สิ่งดีๆ
ครับ
อะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยจะมาพูดในมุมของนักจิตวิทยา
อ่า
นะคะ มันมีผลกับเรื่องสมองจริงๆนะ
แม้แต่เวลาเราไม่ให้เนี่ยเราก็
ฮะ
มันก็ มามีส่วนกับสมองด้วยไหมล่ะ
อืม
เราก็ต้องขยี้สิอย่างนี้
คือมันเกี่ยวเนื่องกับอารมณ์อ่ะ
ใช่
เออพอแบบว่าขยี้หรือว่าตาม
เออเออ
ล้างเนาะ
หัวใจมันจะเต้นเร็ว
หนึ่งหัวใจเต้นเร็วสอง
อ่า
ฮอร์โมนความเครียดอ่ะ
อ่า
คอร์ติซอลอ่ะมันพุ่ง
ครับ
แล้วเวลามันพุ่งแล้วมันอยู่ของมันอยู่อย่างนั้นนะคะมันไม่ยุบไม่ลดเลย
ลองกลับมาดูตัวเองนะเวลาเราโกรธเนี่ยเอาลองเอาโอเคมันอาจจะปี๊ดอะลองเอ้ยลองกลับมาดูตัวเองเป็นยังไงบ้างแล้วลองมาดูนะว่า
เออ ค่ะ
มันเป็นยังไงหัวใจเป็นยังไงรู้สึกตัวเราใหญ่ขึ้นไหมบวมขึ้นไหมความรู้สึกมันจะมีนะหัวใจมันเต้นเร็วใช่ไหมมันจะแบบ
อืม จะแตกแล้วจ้า
มันจะแบบอย่างนี้ไงจะต้องเอาคืนให้ได้อย่างนี้ไงลองกลับมาดูอารมณ์ก่อนก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนอย่างเงี้ยเออ
อ่า ค่ะ คือเอาจริงนะเวลาเรามีความรู้สึกแบบโมโหโกรธหรืออะไรไม่ให้อภัยเนี่ย
ครับ
ถ้าถึงขั้นที่มันรุนแรงคือสติไม่อยู่ก็คือไปทำร้ายเขาสุดท้ายมาคิดได้ตอนที่มันสายเกินไป
อืม อืม อันนี้ก็ไม่ใช่เป็นคนดีอะไรเท่าไหร่นะพี่เคยที่พูดเนี่ยเพราะว่าเคยนานแล้วนานแล้วก็ทำงาน
เออ ใช่ เชื่อ เชื่อพี่ตั้มก็ไม่พี่ตั้มเป็นคนดี
ไม่เราก็ไม่ใช่คนดีเท่าไหร่
<laughs> อ่า
คือที่พูดนี้เพราะว่าเอาออกตัวไว้ก่อนก็เคยกลับมาดูตัวเองนี่แหละเฮ้ยรู้สึกหัวใจมันเต้นเร็วปุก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 เออแล้วเฮ้ยสักพักรู้สึกตัวบวมอันนี้จากประสบการณ์
ค่ะ อืม อืม
มันไม่ได้บวมขึ้นมาหรอกแต่ความรู้สึกของเรามันบวมมือมันใหญ่ขึ้นแล้วความรู้สึกต่อไปก็คือต้องเอาคืนต้องเอาคืนเฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อนบอกตัวเองกลับมาก่อนกลับมาก่อน
อืม อ่า พี่ต้อมยังดีนะพี่ต้อมยังบอกตัวเองให้กลับมาก่อนได้แต่บางคนอะอย่างที่บอกไปว่าพอสติมันเตลิดปุ๊บอะ
มันก็ อ่า อ่า
ก็ทำในสิ่งที่มันไม่ควรแล้วพอสุดท้ายก็มานั่งเสียใจกับการกระทำที่มันผ่านไปแล้วอะ
อย่างมีดราม่าแหมเวลาก็น้อยมีดราม่าที่แบบว่าลูกของน้องที่เป็นดาราคนหนึ่งใช่ไหมที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยที่ถูกนักแสดงริมถนนเขาเอาตบกระโหลกลูกเงี้ยถ้าเราแบบว่า
อืม อ๋อพี่เห็นคลิป
นะปีขึ้นไปเงี้ยมันไม่จบนะ
ไปตบกลับเงี้ย
เออไปจบ
จบเลยนะ
มันไม่จบสิมันจบกับเรา
<laughs> เราอะจบ
เออเราว่าจบใช่
<laughs> แล้วไปทำต่างบ้านต่างเมืองด้วยสิ
แต่ก็คือถ้าเป็นเราเอาถ้าเอาต้องยอมรับคุณพ่อคุณแม่เลยนะที่มีสตินะ
อืม
ลูกใครอะใครก็รัก
ใช
ถึงแม้ว่าลูก่เราจะไม่ใช่เป็นเด็กที่น่ารักสำหรับคนอื่นแต่ทำร้ายลูกเราอะมันต้องอัตโนมัติมันบึ้งไปเลยแต่นี่เขาโอเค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 ใช่ป่ะอันนี้ก็ต้องเออให้เครดิตเขานะ
อืมนะคะ อันนี้ก็ต้องชื่นชมนะคะสามารถเอาเป็นตัวอย่างได้ด้วยนะกับการมีสติ
เออ น้องแก้มก็น่ารักนะเออ
มีทีมงานก็บอกว่าการให้อภัยเนี่ยเป็นเรื่องของคนอื่นค่ะแต่ฉันน่ะไม่
ใช่ มันน่ารักดีไงเออตัวตนดี
<laughs> ชัดเจนชัดเจนเอามากลับมาไม่ใช่เรื่องของไม่ได้อ้างอิงศาสนาหรืออะไรแต่ว่าจะอ้างอิงในเรื่องของคุณหมอด้านจิตเวชศาสตร์
อ่ะโอเค ครับ อ่า
นะคะคุณหมอเป็นจิตแพทย์ค่ะโดยนายแพทย์เจษฎาทองเถา
ครับ
คุณหมอเนี่ยก็ออกมาให้ข้อมูลเรื่องของความรู้เรื่องของจิตแพทย์จิตวิทยาโรคทางจิตอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าภาวะทางจิตเนี่ย
อืม ครับ
โดยให้คำถามว่าบางคนนะเคยทำเราแสบมากๆเอาไว้เมื่อหลายปีก่อนคือมันจำไม่ลืมไงพี่ตั้มแต่พอแบบเราไม่ผ่านไปเราก็ไม่ได้นึกอะไรแต่พอนึกถึงปุ๊บหัวใจมันกลับแบบ
อ่า เออใช่
สั่นมือเย็นแบบ
จริง
เฮ้ยทำฉันได้ยังไง
ซึ่งมันผ่านไปแล้วนะ
ใช่
เราไปดึงมันกลับมาอีกนะ
นั่นแหละค่ะนั่นก็คือตัวเราเนี่ยทำตัวเป็นกระเป๋าทางอารมณ์แบกเอาความรุนแรงความโมโหความเศร้าตรงนั้นอะ
อืมอืมอืม ครับ อืมอืม
เก็บไว้กับตัวเอง
อืม
ทีนี้เนี่ยนะคะก็ใช้คำว่าช่างมันเถอะเนี่ยถือว่าเป็นยาที่ดีที่สุดสำหรับสมองเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราโมโหหรือคิดเยอะเนี่ย
ครับ
ความดันนะที่พี่เต้าว่าบวมๆเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของเส้นเลือด
ใช่ไหมความรู้สึกนะเพราะว่าหัวใจมันเต้นเร็วไงมันก็สูบฉีดเลือดปุบปับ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 งี้ใช่ไหม
ในร่างกาย ค่ะ ใช่ปกติเราอารมณ์ปกติหัวใจเขาว่าทำงานหนักอยู่แล้วนะ และยิ่งเรามีอารมณ์มากระตุ้นเนี่ยหัวใจเขาเหนื่อยมากเลย
อืม แล้วยิ่งถ้าเราเส้นเลือดมีไขมันเกาะเส้นเลือด เปราะบางมันปุ้งได้นะ
อ่า ใช่แล้วมันสุดท้ายคนที่เราโมโหอ่ะที่เรารู้สึกไม่ดีอ่ะเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยสุดท้ายเราก็ต้องมานั่งรับ
อืม อืม
ผลตรงนั้นไปถ้าแตกโป๊ะอย่างที่พี่ตั้มบอกก็ป่วยอีกอ่ะ
อืม เหมือนที่เขาแซวๆกันไงดูหนังตื่นเต้นนั้นกำเดาแตกอย่างเงี้ย
ฮะ
นั่นแหละ
มันก็มีนะคนที่เขาแบบว่ามีอารมณ์ร่วมขนาดนั้นอ่ะ
อืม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 
แต่ทีนี้เนี่ยนะคะไอ้คำว่าความแค้นฝังหุ่นมันทำร้ายร่างกายยังไงอะที่เรารู้เนี่ยอย่างที่พี่ตั้มบอกอะยกตัวอย่างได้ชัดเลยฮอร์โมนความเครียดเอยระบบหัวใจทำงานหนักความดันโลหิตสมองเสื่อมถอย
ฮะ ครับ อืม อืม
กระทบต่อความจำอารมณ์แปรปรวนระบบภูมิคุ้มกันก็อ่อนแอ
ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยการให้อภัยค่ะมันจะให้ผลที่ตรงข้ามกับที่พูดไปเมื่อสักครู่เลยแต่บางคนบอกว่าให้อภัยด้วยกับฉันแพ้สิฉันจะยอมแพ้ได้ไง
อื ม เออก็ใช่ถูกต้องบางคนคิดแบบนั้นนะ
ไม่แพ้ เท้าสะเอวคิดด้วยนะเอาเป็นว่าการให้อภัยเนี่ยอย่าเข้าใจผิดนะคะ
ครับ ครับ
มัน ไม่ได้หมายถึงว่าเราแพ้
ครับ
การให้อภัยไม่ใช่การลืมสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่การยอมรับว่าสิ่งที่เขาทำน่ะมันถูกต้อง
ครับ อืม
แล้วก็ไม่ใช่การกลับไปตีกัน กลับไปดีกันหรือว่าไปคุยกันอีก
อ่า ครับ
คือสามารถใช้อภัยโดยที่ไม่ต้องไปคุยกับเขาอีกก็ได้แต่คุณแค่ให้อภัยคุณแค่ปล่อยวางตรงนั้นเท่านั้นเอง
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยไอ้ความคิดที่ว่าถ้าฉันให้อภัยฉันแพ้หรือถ้าฉันหยุดเป็นคนสุดท้าย
ครับ
ถ้าหรือว่าฉันหยุดก่อนฉันเป็นคนแพ้เนี่ยอยากให้ลืมความคิดตรงนั้นไปแล้วก็มา mindset ความคิดเรากันใหม่
วันสองวันนี้แม่ที่มีข่าว
ค่ะ
ร้านขายของอยู่ใกล้กันแล้วก็อันนี้ต่างจังหวัด
ค่ะ
แล้วก็ร้านขายของเหมือนกันด้วยอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็
ค่ะ
คือทะเลาะเบาะแว้งกันมาหลายปีแล้วถึงขนาดยิงกันอย่างเงี้ย
ใช่
เฮ้ยยังไงจบเลยอะ
อืม
แล้วลูกเมียวันนี้ใช่ไหมน้องแก้มอ๋อแล้วลูกเมียอยู่ยังไงอย่างเงี้ยผู้ก่อเหตุก็ติดคุกเงี้ยวะ
หรือแม้กระทั่งวันก่อนน่ะที่อดีตเทศกิจ
อืม
สำนักงานเขตอ่ะ
อือฮึ
ไปแบบว่ากับวินที่อยู่ในซอยเดียวกันด้วยความโมโหว่าวินคนนั้นชอบทำท่าทางอะไรใส่
อืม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 
มาตลอดยาวนานมันก็แบบวันหนึ่งมันปึ้ง
อืม
ก็เลยไม่ทันได้คิด
อืม บางทีมันไม่ใช่แค่ครั้งแรกหมายถึงว่าความที่เราเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้เก็บไม่ให้อภัยไม่ปล่อยไม่ปล่อย
อืม ใช่
มันเก็บไว้พอมันก็บุ้งขึ้นมานะพอระเบิดอารมณ์ตัวเองทำไงไม่ได้ก็ต้องโต้ตอบโต้ตอบยังไงก็แล้วแต่วิธีของแต่ละคน
ใช่ค่ะ อ่าฉะนั้นเนี่ยถามว่าการให้อภัยฝึกง่ายๆ
อ่า อืม
ฝึกได้นะคะอย่างเช่นเวลาเราขับรถบนท้องถนนนะเจอคนขับรถปาดหน้า
อืม อันนี้นี่ตัวอย่างที่เราเจอกันแทบทุกวันเนี่ย
เป็นเรื่องใกล้ตัวมาก
อืม
ก็ฝึกจากตรงนี้ค่ะถ้าเราผ่านจากด่านพวกรถปาดหน้าได้
อืม ครับ
จิตใจคุณสตรองแน่นอนแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆการปล่อยวางตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปจนถึงเรื่องที่มันใหญ่ๆถ้าคุณค่อยๆฝึกทีละเล็กทีละน้อย
เออ ครับ
วันหนึ่งมันสำเร็จได้แน่นอนในทุกๆเรื่อง
ครับ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญการให้อภัยถ้าเราฝึกได้เป็นเรื่องที่ดีกับตัวเราเองเอาว่าคิดแค่ว่ามันดีกับตัวเราแล้วเราก็ทำเพื่อตัวเราก็พอ
อ่าจริงนะเพื่อตัวเรานี่แหละคิดว่าตัวเรานี่แหละ
ค่ะ เออ ค่ะ
เราไปสะใจกับสิ่งที่ มันทำร้ายตัวเองอะ
ค่ะ
เนาะว่าไหม
ใช่
คุณมดสวัสดีคุณตั้มคุณต้น
ค่ะ
คุณฤทธิ์ณรงค์สวัสดีครับ คิดดีๆทั้งสองคนสวัสดีครับนี่แหละ พี่ตั้มเคยทำร้ายคนรอบตัวด้วยเหรอครับไม่เคย <laughs> ไม่เคย
แหมเอาจะดี
แต่ ไอ้โมโหเนี่ยมันมีมันก็ต้องมีแหละบางคนเนี่ยใช่ไหมแต่เพียงแค่ว่าให้เรากลับมาหาตัวเราก่อน
อ่า ใช่ค่ะ
เนาะกลับมาดูตัวเราเองว่าเป็นยังไงบ้างอาการเริ่มต้นจากอาการเราเลยอาการเราเป็นยังไงโอ้โหมัน
ค่ะ อ่า นะ
แล้วก็จะต้อง
มันร้อนรุ่มอ่ะ
จริง
เออ
คุณรุธิไกรสวัสดียามเย็นครับผมใช้ชีวิตด้วยการให้อภัยมาตลอดนะครับบางทีเราก็เจอเหตุการณ์ดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ผมคิดว่าบางอย่างก็ดีเนาะเราได้เจอเหตุการณ์ต่างๆกันไปครับชีวิต
ค่ะ อืม
ผมใช้ชีวิตแบบดี เลยโกรธคนไม่เป็นครับนี่คุณรุธิไกร
เนี่ย นี่คือตัวอย่างที่ดีนะคะเอาละว่าไอ้สิ่งที่เราเจอถือว่ามันเป็นบทเรียน
เออ อ่า
เป็นบททดสอบเราแล้วกันนะคะ
อ่าวันนี้แสบจมูกไหม
มากพี่
คอเลยนะพี่
ตั้งแต่เมื่อเช้าคอแห้ง
ตื่นมาแสบจมูกแสบคอ
ค่ะ
แสบตาเนี่ยนะ
ถูกต้อง
จะลาก็ไม่มีคนแทนด้วย
นั่นน่ะสิทำยังไงเนาะ
ไม่ได้ไม่ดีก็จะลานะไปแล้วคุณผู้ฟังขอบคุณนะสวัสดีครับ
ค่ะ
4 โมงเย็นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม